labubu คืออะไร อาร์ตทอยสุด cute rare item หลังน้องลิซ่า blackpink ปลุกกระแสราคาพุ่ง คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ labubu ตุ๊กตา figure หรืออาร์ตทอยจากจักรวาล The Monster ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายยุโรป ผสมผสานกับเรื่องราวของเอลฟ์กลายเป็นไอเทมสุดหวงของน้องลิซ่า blackpink จนทำราคาพุ่งทะลุกราฟ คนแห่ตามหาทั้งประเทศ พร้อมกับประวัติการออกแบบสุด create ที่ไม่ธรรมดาค่ะ ซึ่ง labubu เกิดขึ้นเมื่อคริสตศักราช สองพันสิบห้า จากคาซิ่งลุง ศิลปินนักวาดที่ได้ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายยุโรป ผสมผสานกับเรื่องราวของเอลฟ์โดยตัวละครทั้งหมดถูกเรียกว่า The Monster ที่ประกอบไปด้วยซีโมโม ไทโคโค สปุกกี้ และพาโต ซึ่งตัวที่ดังที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือ labubu เจ้าตัวจิ๋วหูตั้งแหลม ฟันหยักซิกแซกที่เหมือนสวมชุดกระต่าย และแม้ว่าคาแรคเตอร์จะดูกวนๆ แต่แท้จริงแล้ว labubu นั้นใจดี และอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แต่ดันซุ่มซ่ามจนมักจะทำเรื่องผิดพลาดแทน ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหนก็ยิ้มสู้แบบ labubu เดี๋ยวความสุขก็จะกลับมาหาเราเอง ทั้งนี้หลังจากคาซิ่งลุงได้ลงนามในเอกสารสัญญากับทางป๊อปมาร์ทก็ได้มีการออกแบบคาแรคเตอร์ใหม่ ด้วยการเพิ่มใบหน้าให้อ้วนขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งคาแรคเตอร์ของ labubu ยังมีให้เลือกหลายแบบหลากสไตล์ โดยแต่ละตัวก็จะมีนิสัยที่ต่างกันออกไป ประกอบด้วยสินค้าต่างๆ ทั้งเสื้อผ้า แก้วน้ำ และของใช้อื่นๆ และฟิกเกอร์ที่เป็นสายการผลิตหลัก แถมยังมีการ collab กับสินค้าแบรนด์ดัง จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ในวงการแฟชั่นใหม่ๆ อีกเพียบค่ะ โดยก่อนหน้านี้ตัวละครมอนสเตอร์ labubu เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักสะสมในฐานะฟิกเกอร์ labubu มาการอง หรือพวงกุญแจ labubu มาการองออกแบบโดยป๊อปมาร์ทและเริ่มวางจำหน่ายในปีคศ สองพันยี่สิบสาม ทั่วโลก ส่วนในประเทศไทยเริ่มกลายเป็นกระแสกล่าวถึงกันอย่างครึกโครมอีกครั้ง หลังจากที่น้องลิซ่าถือกล่องตุ๊กตาพร้อมกับถ่ายเซลฟี่คู่กับ labubu จนทำให้ฟิกเกอร์ดังกล่าวกลับมาเป็นที่นิยม พร้อมกับราคาที่เพิ่มสูงขึ้นหลักพัน ส่งผลให้เดิมฟิกเกอร์ labubu ที่หายากอยู่แล้ว ก็กลายเป็น rare item ที่คนไทยแห่จับจองจากกระแสของน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะ และสำหรับแหล่งช็อป labubu ในไทยสำหรับผู้ที่สนใจและสะสมฟิกเกอร์ labubu ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายของเล่นฟิกเกอร์ในห้างสรรพสินค้า หรือตามร้านค้าออนไลน์หรือเว็บไซต์ Pop Mart ได้เลยค่ะ ในส่วนของราคาจะแตกต่างกันไปตามความหายาก และรุ่นพิเศษในแต่ละตัว หากเป็นพวงกุญแจก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท และราคาตุ๊กตาฟิกเกอร์อาจจะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ